ฮัลโหลสวัสดีคนเรานำมาเองวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วงไกด์ผู้เล่นใหม่ปี 2025 ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับคอนเทนต์ Guild Wars กันก็คือคอนเทนต์ Guild Wars เนี่ยตอนแรกก็เหมือนเดิมมาหลายๆปีแล้ว 4-5 ปีแล้วแต่นี้ก็คือเกมมีการอัปเดตเรื่องของ Guild Wars ใหม่ให้เป็นแบบว่าใช้ได้กว่าเดิมอ่ะเดี๋ยวเราวันนี้จะมาอธิบายเรื่องของ Guild Wars แล้วก็เป็นยังไงบ้างยังไงบ้างยังไงบ้างแบบอัปเดตกันเลยแบบล่าสุดกันเลยนะโอเคมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยก่อนว่า Guild Wars ทำยังไงบ้างถึงจะ Guild Wars ได้อันดับแรกใครที่เป็นหัวกิลต้องจัดให้ ทั้งหัวกิลและลูกกิลแล้วก็รองหัวกิลทุกคนต้องใส่บ้าน Guild Wars คือเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะมีให้เป็นแบบว่าโอ้ใส่ทีมเข้า Guild Wars ด้วยโอ้มีหน้าใหม่ด้วยโอ้เท่จุงเวยนะก็คือให้เราใส่ตัวละครเข้า Guild Wars เป็นแบบว่าเป็น2ทีมทีมหนึ่งมี3คนอ่ะเดี๋ยวให้เราให้ดูบ้านเราก่อนดูยังไงเรากดตรงนี้แล้วเราก็กดชื่อเราชื่อเราอยู่ไหนเราอยู่ตรงวันนี้ Guild Wars น่าจะไม่ยากอะไรนะเพราะวันก่อนเราโยนไปเยอะอ่ะเรากดเข้าตรงนี้เราก็จะว้าไปหาบ้านเรานี่คือบ้านของเราเราอยู่บ้านใหญ่เบิ่มเนี่ยแล้วก็ใส่เป็นตัวละคร2ทีม3ตัวทีมละ3ตัวนะไม่เหมือน arena ปกติ arena ปกติเนี่ยเวลาเล่นเป็น4ต่อ4ใช่ปะแต่ Guild Wars เนี่ยจะเป็น3ต่อ3อ่ะก็คือใส่เป็นตัวละคร3ตัวซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยใส่1ตัวหรือ2ตัว3ตัวก็ได้แล้วแต่ชอบให้แบบว่ามันใส่ไปก่อนแต่ถ้าเกิดแนะนำเราแนะนำว่าก็ใส่ตัวละครที่คิดว่าทีมมันแข็งๆจะรู้ได้ว่าทีมแข็งจะมี2ทางทางเลือกแรกก็คือประสบการณ์เราไปเล่นบ่อยๆแล้วไปดูว่าบ้านไหนที่เราลื่นสมมติโอ้โหบ้านนี้แบบทีมเรามีครบ3คนแล้วเราเล่นไปปุ๊บโอ้โหสู้ไม่ได้เราลื่นเราก็ก๊อปทีมมันมาเลยดึงมันมาเลยแล้วก็ดูว่าเวลาสู้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเราก็ค่อยว่ากันอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะแล้วก็อีกวิธี2คือเปิดดูเว็บมันจะมีเป็นเว็บดูข้อมูลละเอียด Guild Wars ซึ่งเว็บเนี้ยเราไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าเว็บเนี้ยมันจะเป็นเว็บที่ช่วยเป็นไกด์ในการสอน Guild Wars แล้วก็บอกเป็นบ้าน meta มันจะเป็นออกแนววิธีการตีบ้าน Guild Wars มากกว่าแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าพอไปเล่นจริงๆมันมีเรื่องของการพลิกแพลงเยอะกว่านั้นแบบว่าสตูถ้ามันเปลี่ยน build นิดนึงทีมนี้อาจจะใช้ไม่ได้แบบเมื่อก่อนจะมีเป็นตัวละครชื่อยูฟิเน่มืดอย่างเงี้ยเมื่อก่อนคือเอาเคนมืดไปดอดเล่นเป็นสนุกเลย ก็ตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราไปเจอยูฟิเน่มืดเอาเคนมืดไปสู้เนี่ยถ้าเขา build เป็นแบบยูฟิเน่ 3F หรือยูฟิเน่ไม่คีเราจะตายเลยเพราะเคนมืดไม่เคาน์เตอร์มันก็ต้องดูไปก่อนนี้ดันเราก็เดี๋ยวจะแปะเป็น take note ไว้กันโอเคก็คือมาอยู่กับเว็บที่เป็น Fibble Epic 7 Guild War Meta Tracker อัปเดตล่าสุด กุมภาพันธ์ 17 โอ้โหล้างแล้ว <laughs> แต่คือมันแค่อัปเดตมาแล้ว Guild Wars มันก็เป็นแนวแต่ meta แหละคือส่วนใหญ่แล้วมันก็เนี่ยมันจะมีเป็น2ฟังก์ชันฟังก์ชันแรกก็สู้กับใครกับตั้งทีมกันบ้านอะไรแล้วก็นี่เป็นยอดทีมยอดนิยมในช่วง4สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งไอเนี้ยมันเป็นการอัปเดตตาม เกมการเก็บข้อมูลการโจมตีจาก guild top 50 ซึ่งอันเนี้ยเราไม่รู้ว่าเขาเก็บยังไง ไม่รู้ว่าเป็นไฟล์หรือว่าเป็น Data Mine หรือว่าอะไรหรือว่าเป็นการแบบไปส่องเอาเองหรือไม่รู้ว่าคือยังไงนะแล้วก็ เขาก็มีข้อมูลแหละซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่ก็เชื่อถือได้บ้างแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะเชื่อถือได้บ้างมันอย่างที่บอกไปอะสมมติทีมอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราเอาทีมช้าไปตั้งรับอะซึ่งมันก็เป็นทีมวิแก้ที่ดีแต่เกิดสมมติว่ามันเป็นฮาร์สตี้เร็วพี่มอดเร็วเซน่าเร็วเราอาจจะแย่ได้มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า เชื่อถือไม่ค่อยมากแต่ว่าดูเป็น reference ได้ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็แนะนำอย่างนี้นะมาใช้เว็บนี้ก็ใช้ง่ายๆก็สมมติว่าเราอยากสร้างอะไรเราก็เนี่ยเราก็ตั้งทีมไปเราก็ใส่ทีมเข้าไปแล้วเราก็กด search ปุ๊บก็จะมีเป็นทีมอย่างนี้ไม่เจอเพราะว่า special เกินเอาเป็น เอาเป็นฮาเซตี้ก็ได้อ่ะฮาเซตี้ฮาเซตี้เขียนไงทำไมไม่เห็นมีเลยหามีตัว R ด้วยโอเคเป็นฮาเซตี้อย่างเงี้ยมีเป็นฟานไฟก็ได้อ่ะมีเป็นฟานไฟกด search ปุ๊บมันก็จะบอกไปว่าทีมไหนเป็นทีมที่ยอดนิยมแต่ว่าไม่ต้องเชื่อถือมากแล้วกันเอาเป็นว่าดูเป็น reference ลองดูแล้วคิดดูว่าคิดตามดูว่ามันจะบุกได้จริงไหมนะแต่ก็จะเนี่ยไปบอกเป็นการบ้านได้เท่าไหร่ ใช้เยอะแค่ไหนแล้วก็ win rate เท่าไหร่นี่ win rate แค่17แต่ส่วนใหญ่ช่วงเนี้ย win rate ทุกบ้านมันน้อยหมดแหละเพราะว่ามันแก้ได้หมดแล้วตอนนี้ Guild Wars เราว่าไม่ค่อยมีอะไรยากมีแค่แบบว่าคาดเดาไม่ได้เราแพ้มากกว่าถ้าเกิดเป็นแบบบ้าน standard อย่างเงี้ยสมมติเราจะไปสู้แบบว่า ฮาเซตี้แล้วก็มีเป็นไอเตี้ยนะเซนา เซนายัง แล้วก็มีเป็นพี่มอดนี่คือบ้านที่ทุกคนปวดหัวไวที่สุดตอนนี้นะกด search เข้าไปดูมันก็จะเป็นทีมว่าโอ้ทีมไหนสู้เราชนะบ่อยสุดก็มีเป็นพี่มอดฟานทีมนี้ชนะ400แพ้40แล้วก็ไป reference ดูว่ายังไงอยากให้เป็นทีมอย่างเงี้ยอันนี้เราแนะนำเป็นส่วนตัวนะจากประสบการณ์เราถ้าเอาทีมอย่างนี้ไปสู้อ่ะไอเนี่ยทำเลือดสัก 13,000 14,000 ไม่งั้นโดนไอเด็กเตี้ยเนี่ยเป่าทีเดียวหัวหลุดเลยนะถ้าเกิดใครจะเอาทีมนี้ตามซึ่งเราคิดว่า22คนที่แพ้ก็คือเป็นเพราะอย่างนั้นแหละอันนี้ก็แพ้ไป5คนอันนี้ทีมเป็นที่ไม่มีเซียนาเด็กสู้ มีเป็นอันนี้ทีมเซนาเด็กที่แบบว่ามีเอเวล่าให้สตูไม่วักกลับมาแล้วเราก็ได้ turn ก่อนสตูก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ทีมนี้ข้อเสียคือมันจะโดนเจาะเกาะแล้วก็อาจจะตายได้ทีมนี้จะเป็นเสียฮีโร่นะอะไรอย่างนี้อันนี้มันลึกเกินไปเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีแต่ว่ามีเว็บอย่างนี้อยู่ดูใครก็สนใจก็ลองไปหาดูเองได้กันนะถ้าเกิดว่าเราลืมแปะลิงก์ก็พิมพ์ชื่ออย่างนี้ไปเลยใน Google เจอแน่นอนโอเคต่อมาเราจะมาพูดถึงอะไรอีกเอาพูดถึงเรื่องของการตีบ้านบ้างแบบใหม่มามีการปรับปรุงบ้านถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะมีเป็นบ้านแบบว่ามี3เขตใช่ไหมจะมีเป็นบ้านใหญ่1หลัง2หลัง3หลังแล้วก็บ้านใหญ่แบบหัวกิวเลยอีก1หลังนะแต่ก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างแบบใหม่มันเนี่ยไม่มีบ้านหัวกิวแบบหัวกิวใหญ่เบิ่มแล้วทุกคนจะเป็นหัวกิวไอ้นี่เป็นหัวกิวไหมนี่ก็คือบ้านหัวกิวเลือด800นะดูดิว่าบ้านกลางจะ800ป่ะ บ้านกลางเลือด800ไหมโอเคบ้านกลางเลือด800แปลว่าบ้านกลางเนี่ยก็คือเหมือนทุกคนตอนนี้มีหัวกิว3คน บ้านหนึ่งมีหัวกิวเทียบบ้านเลยเนี่ยบ้านที่1นี่ก็หัวกิวนี่ก็หัวกิวนี่ก็หัวกิวคิดอย่างนี้เลยเหมือนกับหัวกิวที่เมื่อก่อนเป็นแบบโคตรใหญ่มาเป็นแบบว่ามาซอยย่อยให้เป็นเหลือเป็นแบบว่า3เขตละแล้วก็หลังจากนี้รองหัวกิวคือไงบ้างรองหัวกิวเมื่อก่อนก็มี3คนใช่ไหมเป็น3บ้านใหญ่ตอนนี้ก็คือมีการเปลี่ยนเป็นหอคอยแล้วก็เป็นหอคอยอันนี้ก็คือจะเป็นหอคอยแบบว่าจิ้มไม่โดนจิ้มรูปไม่ได้โดยต้องจิ้มที่ไอคอนโอเคไม่เป็นไรก็คือเนี่ยก็จะเป็นหอคอยแบบนี้ดูยังไงเวลาดูก็ดูที่ไอคอนแบบนี้อันนี้คือบ้านเล็กอันนี้คือบ้านหอคอยแล้วก็มีเป็นบ้านใหญ่บ้านใหญ่นี่ไม่ต้องสังเกตมันก็เห็นชัดอยู่แล้วนะแต่ว่าหอคอยเนี่ยก็ต้องดูเอาว่าเป็นไอคอนอย่างนี้นะแล้วก็หอคอยเนี่ยต้องตีให้เสร็จก่อนถึงจะตีบ้านใหญ่ได้เราไม่ชัวร์ว่าต้องตี1รอบหรือตี2รอบแต่เหมือนวันเนี้ยที่เราลองเป็นเล่นมานะเหมือนตีแค่หอคอยเดียวพังก็ตีบ้านใหญ่ได้แล้วไม่จำเป็นต้องตี2บ้านนะเราตีแค่เสาเดียวแล้วก็ไปตีบ้านใหญ่ได้เลยอันนี้คือจากที่เราลองมาวันนี้แต่อาจจะผิดเพี้ยนได้นิดนึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็ในการตีกิวถ้าเกิดว่าใครไปกิวใหญ่ก็นั่นแหละก็ตีบ้านใหญ่ บันตีหอคอยให้เสร็จแล้วก็ตีบ้านใหญ่ แล้วก็ในกิลก็จะตัดสินใจเอาว่าจะเอาตีบ้านไหนคือมันก็คือเราตี Guild War เนี่ยเราตีได้แค่3รอบต่อวัน ก็คือตีได้แค่3 battle 3หลัง แล้วถ้าเกิดสมมติเราตีบ้านนี้ไปแล้วเราก็ตีซ้ำไม่ได้เราก็ตีได้แค่บ้านเดียวรอบเดียว แล้วก็เราจะต้องตีหอคอยรอบๆก่อน แต่ตอนเนี้ยก็คือเรามีปัญหาคือ เราต้องมีบ้านที่เป็นบ้านใหญ่ต้องตี3หลังก็คือเนี่ย1 2 3แล้วก็เป็นหอคอยอีก 1 2 3 แล้วก็ต้องตีอีก 1 2 3 ก็คือตอนเนี้ยมีแค่ 3 อันตีไม่พอมี 9 หลัง ก็ต้องตัดสินใจแบ่งทีมให้ดีนะว่าจะตียังไงแต่จริงๆก็ตีตีไปเถอะไม่ค่อยซีเรียสมากนะตีตีไปเถอะใครตีสนุกตีบ้านไหนก็ตีไปบ้านไหนพังไวก็ช่างก็ตีก็ไม่ต้องตีตีบ้านที่ไม่พังอะไรอย่างงี้ไปแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบรู้สึกว่า Guild War มันยากก็ตีบ้านเล็กก็จะสู้ง่ายกว่าเพราะปกติคนเขาจะไม่ค่อยเอาบ้านโหดๆมาบ้านเล็กบ้านแข็งๆต้องเป็นบ้านที่เป็นแบบว่าปกป้องบ้านใหญ่เพราะถ้าบ้านใหญ่พังมันจะเสียแต้มเยอะกว่าบ้านเล็กแบบนี้นะก็แล้วแต่ชอบว่ายังไง แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ยิบย่อยด้วยก็คือ Guild War เนี่ยอันดับแรกเลยคือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะจะมีการเริ่ม Guild War เวลาตี 1ถ้าเป็นเซิร์ฟเอเชียเซิร์ฟ global เริ่ม5โมงเย็นเซิร์ฟยุโรป10โมงป่ะอะไรสักอย่างประมาณนั้นนะแต่ตอนเนี้ยเกมบอกว่าอ๋อมีการรวมเซิร์ฟเวอร์แล้วก็คือเมื่อก่อนเอเชียก็สู้เอเชีย global สู้ global เกาหลีสู้เกาหลีแต่ตอนเนี้ยรวมเซิร์ฟเวอร์แล้วก็คือเอเชียสู้ global ได้ global ก็สู้เกาหลีได้เกาหลีก็สู้ ญี่ปุ่นได้อะไรเงี้ยไม่มีจีนนะเซิร์ฟจีนไม่มีแต่ก็รวมเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วพอรวมเซิร์ฟเวอร์แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าเรายังมีเป็นเวลาแบบ reset ตี 1เงี้ย reset 5โมงเงี้ยมันก็ตี Guild War ไม่พร้อมกันใช่ไหมก็ global ตีเอเชียก็ไม่ได้เพราะว่าเวลามัน reset ไม่ตรงกันเกมก็เลยตั้งเวลาให้เป็น standard ก็คือเวลา Guild War ตอนนี้ไม่ใช่เวลาเดียวกับเวลาที่เป็นเวลารีเซิร์ฟเวอร์แล้ว สมมติว่าเราอยู่เซิร์ฟเอเชียรีเซิร์ฟเวอร์ตอนตี 1อย่างเงี้ยแต่ว่า Guild War เนี่ยเอาจริงๆก็คือรีตอน 10โมงเช้าวันเหมือนเดิมจันทร์พุธศุกร์แต่ว่าเวลาตี Guild War เนี่ยจะรีเท่ากับอีเวนท์ที่อยู่หน้าล็อบบี้ก็คือ 10โมงเช้าดังนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครทำ quest รายวันแล้วแบบว่าโอ้ยตื่นมาตี 1สดชื่นจังเลยเราขอ Guild War สักหน่อยตีไม่ได้นะเพราะว่ายังไม่เปิด Guild War แต่วันนี้มองในอีกแง่หนึ่งก็คือถ้าเกิดว่า Guild War เริ่ม 10โมงเวลาจบก็คือ 10โมงเหมือนกันเพราะว่า Guild War มันคือ 1 วันเต็มๆดังนั้นถ้าเกิดว่าใครแบบว่าโอ้ยเมื่อก่อนนะมีเวลาแบบทำงานตอนเช้าทำงานตอนดึกเลิกงานเที่ยงคืนอย่างเงี้ยแต่ตี Guild War ตอนตี 1แล้วแบบตีไม่ทันเพราะว่ามันรีเซิร์ฟไปแล้วก็คือแบบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีเวลาให้แบบว่า เราคิดว่าเวลามันก็ดีขึ้นแหละเออแต่ถ้าเกิดใครแบบว่าเวลา10โมงไม่ค่อยสะดวกก็อันนี้ก็ต้องไปจัดการ ปรับตัวเอานะว่ายังไง แต่ตอนเราก็แนะนำว่าตอนนี้ก็ มีเป็นเรื่องของเวลาเปลี่ยนไป แล้วก็เรื่องของระบบ Reconnect แล้วกันอะเรามีเรื่องของระบบ Reconnect แต่ระบบ Reconnect เนี่ยตอนนี้มันมีการปิดปรับปรุงนะ ตอนนี้ยัง Reconnect ไม่ได้อย่าเพิ่งไปลอง Reconnect ก็คือตอนนี้ถ้าใครหลุดก็คือหลุดไปเลย แต่เราคิดว่า จากการที่เราลองมาตอนเช้าเรายังระบบ Reconnect ยังพอใช้ได้อยู่แต่เราคิดว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องของการแบบว่ากด Alternate F4 ไวๆแล้วมันแบบมันน่าจะโกงได้มั้งเกมก็เลยเอาไปแก้ไขอยู่ตอนนี้ก็คือ ยังไม่มีแบบเรื่องของ Reconnect คราวนี้เกมปิดปรับปรุงอยู่แต่ก็คือตอนเช้าเราโดนไปรอบหนึ่งแล้วเพราะเกมมันปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ตอน 11โมงครึ่งแต่ประกาศตอน 11โมง40แล้วเรา เรียบร้อย เราโดนเกมสั่งให้ออก ก็คือเกมสั่งเด้ง แล้วก็พอเด้งปุ๊บ มันให้รอบที่ 2 เราแพ้เห็นไหมเราแพ้โดยที่ไม่ได้สู้เลย แต่รอบแรกเนี่ยคือเราจบพอดี เราจบพอดีก่อน มันก็เลยแบบว่าให้ชนะก็เลยได้เป็นเสมอ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยสมมติว่าเราสู้แล้วเราหลุดนะ มันจะแพ้ทั้งสองบ้านเลย แต่ตอนนี้คือเราหลุดครึ่งแรก มันก็ได้เป็น เสมอ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีไหม ไม่ดี เพราะเราแพ้อยู่ดี แต่จริงๆ คือถ้าเกิดเดี๋ยวระบบนี้มันปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยนะ ก็คือเราสามารถออกแล้วเข้ามา reconnect ได้ ระบบ reconnect เนี่ยไม่ใช่ออกแล้วก็อีกวันหนึ่งเข้ามาได้นะ เราออกแล้วเราจะมีเวลา 30 นาทีในการเข้ามาใหม่ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราแบบออกไปปุ๊บ แล้วแบบว่าแค่เกมเด้งแบบ ID player เนี่ย เกมชอบ crash เกมชอบดับ อย่างเงี้ยสามารถ reconnect ได้ เออก็เข้ามาใหม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าเราแบบโอ้ตอนเช้าเราเข้าทำงานแล้วเข้าเรียนแล้วเราออกไปก่อน แล้วก็แบบเลิกเรียนเสร็จเข้ามาใหม่ นี่คือแพ้ไปแล้วเรียบร้อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าครึ่งแรกชนะก็คือได้เสมออะไรแบบเนี้ย เออ ก็จัดสรรให้ดี ระบบมันแค่ช่วยให้แบบว่าการหลุด ไม่ใช่การแบบว่าไม่ให้คนลักไก่ แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนลักไก่อะไรได้ไหม เพราะว่ามันปิดปรับปรุงอยู่ ก็เดี๋ยวเราดูว่ามันเปิดมาจริงๆแล้วระบบเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราค่อยไปลองทดสอบดูว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเรื่องการหลุดก็คือเกมได้ take note ไว้ อันนี้ยังไม่ลองจริงนะ แต่คิดว่า take note ไว้แล้วก็คือเวลาเราเมื่อก่อนนะถ้าสมมติว่าเราสู้ฮีโร่แล้วฮีโร่ตายใช่ไหมสมมติว่าเราสู้บ้านนี้อ่ะ บ้านนี้สมมติว่าเราสู้ไปปุ๊บโอ้ยฮาสตี้มันดึงฟานไฟมาตีเซน่าตาย แต่เราไม่อยากให้เซน่าตาย เรากดหยุดหยุดหน้าจอขวาบนได้ทัน พอหยุดหน้าจอขวาบนแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง เซน่าเห็นได้ชัดว่าฟานไฟกำลังจะยิงและตายแน่นอน ถ้าเรากดหยุดแล้วเรากดออกตอนนั้นเซน่าจะทำท่ายืนหมุนแล้วจบแมตช์เราแพ้ แต่เซน่าจะไม่ตาย Guild Wars เนี่ยเวลาเราตัวละครตายในแมตช์นั้นนะมันจะใช้ใหม่ไม่ได้ ถ้าเกิดตายเป็นผุยผงไปแล้วก็ใช้ใหม่ไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันยืนงง แล้วเรากดออกมันจะไม่ตาย มันจะไม่เสียฮีโร่นะ แต่ตอนเนี้ยแบบใหม่มันปรับมา มันเหมือนบอกว่าต่อให้ถ้าเกิดสมมุติว่าฮาสตี้กด skill 1ฟานไฟยิงเรียบร้อยแล้วยังไม่ทันแบบว่าเห็นเลือดเลยว่าไม่รู้ว่าตายไม่ตายนะ แต่กดหยุดแล้วกดออก ก็คือถ้าเกิดสมมติว่ามันตายขึ้นมา มันก็คือเสียฮีโร่ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า action มันได้ดำเนินการไปแล้ว เพราะเกมมันได้เพิ่มระบบ reconnect มาไม่ให้คนมันโกงแบบว่า เดี๋ยวถ้าเกิดรู้ว่ามันแบบยิงมาแล้วตายเดี๋ยวจะเสียฮีโร่เงี้ย คนมัน alternate F4 แล้วมันโกงได้อะไรอย่างเงี้ยนะเกมก็เลยแบบตัด choice ไปเลยแบบว่า ตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าฟานไฟมันยิงมาแล้วเราคิดว่าไอ้เนี่ยตายแน่นอน เราไม่สามารถกดออกแล้วก็ให้ไม่เสียฮีโร่ได้แล้ว ก็คือเราทำยังไงถ้าเกิดว่ามันแบบ action มัน skill 1เข้า turn ของฮาสตี้แล้ว นั่นก็คือตายเรียบร้อยแล้ว ก็คือมันตายเรียบร้อยแล้ว ในความเป็นจริงคือตายไปแล้ว เราไม่สามารถกู้ชีวิตได้แล้วดังนั้นถ้าเกิดตอนนี้มันยืนงงไม่ต้องกดออกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยก็คือยังสามารถ save ตัวละครได้ แต่ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดสมมติมันเข้า turn มาแล้วเริ่มทำท่าจะตีแล้วอ่ะ ก็คือถือ assume ไปเลยว่าถ้ามันตายนะก็คือตายไปเลย เราไม่มีทางช่วยฮีโร่ตัวนั้นได้แล้ว ทางเลือกวีแก้ก็คือยังไงได้บ้าง อันดับแรกก็คือเราก็เปลี่ยนทีม เราก็ไม่ต้องใช้ทีมนี้ เราก็ไปหาทีมอื่นมาเล่น เราก็ไปใช้ทีมยุนฮา ทีมอะไรอื่นเนี่ยก็ว่าไป อย่างที่สองก็คือสมมติว่าเราเป็นผู้เล่นที่เติมเยอะ เรามีเซน่าเด็ก 3 ตัว Guild Wars ตัวละครนี้เซน่าตัวที่ 1 ตาย เราสามารถใช้ตัวละครที่ 2 มาลงได้ แล้วก็สามารถตัวละครที่ 3 มาลงได้ แล้วก็จะมีฮีโร่ให้สู้ได้3บ้านต่อให้เซน่าเด็กตายทุก turn ก็ตาม นี่ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าปัญหาคือถ้าเกิดสมมติเรามีเซน่า3ตัวเนี่ย เราไม่สามารถแบบว่าบ้านบนเซน่าเด็กตัวที่ 1 บ้านล่างเซน่าเด็กตัวที่2ไอเนี่ยไม่ได้นะ เกมไม่ให้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวละครแสงมืดเนี่ยไม่เป็นไรแบบว่าบ้านบนเซรินไม้ บ้านล่างเซรินแสง โอเค เกมให้อนุมัติได้ ถ้าเกิดเป็นแบบว่าเซน่าเด็ก 1 ตัว เซน่าเด็ก 2 ตัว เซน่าเด็กเต็มไปหมดเลย ไม่ได้ เกมบอกว่าเองไม่มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่ให้ผ่านนะเออก็คือถ้าเกิดใครเป็นแบบว่าตัวละครที่ตายบ่อยๆ ก็จะมีแบบว่า 3 ตัวก็ดีแบบของเราจะมีเป็น 2 3 4 5 ตัวเลยจริงๆเยอะมากเลยของเราก็จะมีเป็นแบบว่าเอวิล่าเนี่ยเอวิล่าเราก็มี 2 3 ตัว เรามีเป็นแบบอาบิเกลอาบิเกลก็คือตายบ่อยเมื่อก่อนก็ใช้บ่อยแต่ตอนนี้ก็เอาจริงๆมันมีตัวเดียวก็ได้แหละอันนี้เป็นทางเลือกสำหรับคนจาก Guild Wars ก็คือยังไม่ค่อยตายเท่าไหร่อาบิเกลจะมีเป็นแบบเมื่อก่อนถ้าเกิดเป็น meta สมัยรีเลสแสงนะก็คือรีเลสแสงเราตายบ่อยมากเรามีเป็นตายแสงตัวที่1ตายแสงตัวที่2ตายแสงตัวที่3แล้วมีอีกตัวหนึ่งก็ที่เราใช้บ่อยก็จะเป็นแองมืดแองมืดก็จะมีเป็น 1 2 3 4 5 ตัวอะไรเงี้ยแต่แองมืดเนี่ยเรามีไว้เยอะเพราะว่าเราจะเอาไว้เผื่อในกรณีของไปเล่นลงฮันด้วยลงการล่าด้วยก็มีหลาย ๆ ทีมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Guild Wars แล้วตายก็ build แบบเนี้ย build arena ตายแล้วก็ใช้แบบ build Wyvern ไปสู้ได้อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ว่ายังไงแต่จริง ๆ ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้เราคิดว่าถ้าเกิดเรามีฮีโร่เยอะพอแล้วเราคิดว่าเราสู้ได้ด้วยทีมของเราก็ลองจัดทีมดูว่ายังไง ถ้าเกิดใครแบบว่าโอ้ทางชีวิตนี้เรามีแต่เซน่าเด็กสู้ง่ายสุดเซน่าเด็กสู้ง่ายสุดเราไปหา 3 ตัวเลยกันได้ไหมได้ไม่เป็นปัญหาไม่ใครว่านะซึ่งมันก็ดีด้วย ซึ่งเราไม่ทำเพราะว่าเราคิดไม่ทัน ถ้าตอนนั้นเราคิดทันนะ เราคิดว่า Guild Wars เราคงไม่แพ้กิลไหนก็ตามเพราะเซน่าเด็กเรามี 3 ตัว <laughs> คงไม่แพ้บ้านไหนที่เป็นฮาเซตี้ต่อให้เซน่าเด็กมันตาย ส่วนใหญ่มันจะชนะ ต่อให้เราตายไปแล้วก็ตามนะ โอเคแล้วก็อธิบายเรื่องของการ Guild Wars ไปแล้วคร่าวๆ วันนี้เราก็จะมาเล่น Guild Wars ให้ดู แล้วก็เราตีได้ 3 รอบนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นให้ดู ซึ่งเอาจริงๆวันนี้มันเป็นการตบเด็กด้วยซ้ำเพราะว่ากิลคนนี้มันเป็นกิลแบบว่า กิลไม่เล่น Guild Wars เลยบ้านเราตีไป 4,700 แล้ว แต่กิลเนี้ยตีไปแค่0คือไม่ตี Guild Wars เลยเป็นกิลแบบว่าชิวๆอะไรเงี้ยดังนั้นเราก็อาจจะแบบเป็นการตบเด็กโชว์ให้ดูนะ แต่ก็ไม่เป็นไรมาให้ดูคอนเซ็ปต์ง่ายๆแหละว่า Guild Wars เป็นไงบ้างนะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาบ้านหลังแรกกันเลยดีกว่า โอเค นี่คือเป็นบ้านหลังแรกของเราจะมีทีมบนเป็นทีมของนักวอลเลย์บอลของเรานะ แล้วก็หวังว่าจะไม่มีใครเร็ว ซึ่งไม่น่ามีใครเร็วหรอก แล้วก็มีฟานไฟไว้ยิงเพื่อความสะใจด้วยนะ แล้วก็มีเป็นโลน่ามืดเอาไปให้โซเฉยๆ ไม่เป็นไรมาก ทีมนี้เราคือการตบเด็กนะ แต่เราต้องตีหอคอยใหญ่เพราะว่าตอนนี้ในการตีบ้านเนี่ยก็คือเราจะตีบ้านที่เป็นบ้านกลางได้เนี่ยเราลืมไม่พูดเมื่อกี้ก็คือบ้านกลางเนี่ยจะตีได้ไม่ว่าบ้านไหนก็ตามนะ ก็คือต้องตีบ้านซ้ายกับบ้านขวาก่อนถึงจะตีบ้านฮกเป็นบ้านกลางได้ดังนั้นก็อย่าลืมเอาบ้านใหญ่บ้านโหดๆมากระจุกตรงแถวๆนี้ไว้ให้ดีนะ แล้วก็บ้านหลังเขตหนึ่งจะไม่ได้แค่10หลังนะ ก็คือทั้งเนี่ยทั้งแบบทั้ง3โซนเนี่ยมันจะมีได้แค่อย่างละ10เห็นไหม10 10 10อ่ะก็ประมาณนี้ แล้วก็ต้องตีที่เป็นแบบว่า บ้านกลางอย่างเงี้ยตีให้หมดก่อนพอตีหมดแล้วถึงจะตีบ้านที่เป็นตรงกลางได้นะถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแบบว่ากิลที่แข่งขันนะเราแนะนำว่าให้ตีบ้านที่เป็นหอคอย แล้วก็ตีบ้านใหญ่ก่อน แล้วก็จะได้ไปตีบ้านกลางที่เป็นแบบหมู่บ้านปกป้องได้นะโอเคแล้วก็มาตบบ้านคนนี้เขาว่าคนนี้เป็นหอคอยใหญ่ที่เราต้อง เรียกว่าหอคอยรองกิลดีกว่ามันจะเป็นแบบว่าบ้านรองกิล มันต้องใช้อะไรมันเป็น3ระดับแล้วตอนนี้ก็มีเป็นบ้าน1บ้าน2บ้าน3เราต้องตีบ้าน1ที่เป็นรอบรอบก่อนพอตีบ้าน1ได้หลัง1หลังแล้วก็ตีบ้าน2ได้พอตีบ้าน2ได้แล้วก็ตีบ้าน3ได้อะไรแบบเนี้ยโอเคแล้วก็จะมีเป็นเราให้ดูฟานไฟไปยังให้ดูอีกรอบก็ได้เราให้ดูบ่อยๆเพราะว่าฟานไฟเรา up speed มาแล้วเจ๋งมากๆใส่ immune ด้วยตึงๆไปส่วนบ้านล่างก็มีเป็น CO ซึ่ง CO เนี่ยก็ไปมีการจูนมาใหม่แล้วเราเพิ่มประสิทธิผลมาเป็น170แล้วไม่ใช่ damage แล้วเป็นตัวแบบว่าก็มี damage แหละแต่ไม่แรงมากละเน้นไปที่ผลักให้ได้มากกว่าแต่ก็คือใคร resist เยอะเกินแล้วก็ไม่ผลักอยู่ดีแล้วก็จะมีเป็นแทยูแสงเพราะแทยูแสงเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องผลักให้ได้ถ้าเกิดว่าผลักไม่ได้เรางานเข้าที่จริงเราคิดว่าถ้าใช้เป็นเซตคี damage หรือว่าเซต speed จะดีกว่านี้แต่เราคิดว่าเราใส่เซตเดือดดานเพราะตอนนั้นมันมีของเซตเดือดดานพอดีเราก็เลยลองอันนี้ดูแต่พอเราพูดเลยว่าเซตเดือดดานเนี่ยพอไปลองเล่นจริงๆแล้วอะเรารู้สึกว่ามันมีปัญหาเวลาสู้กับไอ คือเซตเดือดดานต้องก่อแตกให้ได้หรือต้อง debuff ให้ได้ ถ้าเรา debuff ศัตรูไม่ได้ มันก็จะตีไม่แรง ซึ่งมีปัญหาก็คือแทยูตัวเนี้ยไม่สามารถตีตัวละครแบบฮาวายองมืดได้ เคยไปลองตีแล้วตีไม่ตาย ถ้าไม่ใช่ฮาวายองมืดแบบบิวนิ่มอะบิว damage ล้วนอะถ้าเป็นบิวถึกนะ โอ้โห ตีไม่เข้า ตีไม่ตาย ต้องตี 2 รอบอะไรแบบนั้นนะ2ถึง3รอบเลยด้วยซ้ำซึ่งอันตรายมากๆ เราเลยคิดว่าถ้าเกิดเอาจริงๆบิว crit damage ดีกว่าดังนั้นวันนี้เรายังไม่ showcase เผื่อว่าเราจะแก้บิวแต่ก็ให้ดูเป็น pre-showcase ก็ได้ แล้วก็ใส่ defect อันนี้เพื่อเอาโซเพิ่มด้วยเพื่อความสะใจ buff crit damage ก็เท่ดีนะ ถ้าเกิดว่าใครเอา buff crit damage ขอแนะนำหนึ่งอย่างกันว่า crit damage ทำแค่ 300 พอ แต่เราว่าเราเอา 320 เพราะว่าเราขี้เกียจแก้บิวแล้วก็เรื่องของ 85%ไม่ติดใจไม่มันก็ยังมีบ้างโอเค แล้วก็จะมีเป็นซิลซิลของเราเนื่องจากที่บอกไปว่า โอ้โหซิล ซีโอเนี่ยเป็นละครที่ผลักศัตรูได้ทำให้ซีไอ แทยูลั่นได้ แต่ปัญหาของแทยูคืออะไร ก็คือแทยูจะลั่นก็ต่อเมื่อซีโอผลักได้ แล้วถ้าเกิดซีโอมัน 15%ขึ้นมาล่ะ เราก็ตายโหงไงล่ะ เราก็เลยเอาแบบซิลเป็นแผน 2 ซิลผลัก 100%ได้แน่นอนเราก็ซิลไปเล่นต่อแล้วก็ใส่ Guiding Light แล้วก็build speed 280 เราไม่คิดว่าทีมอย่างนี้จะเร็วเออไม่มีทางที่ไอเนี่ยจะเป็น DNA speed แบบว่า โอ้ยจูจีจะดีจัดไม่มีทางนะตบเลยพูดมาเยอะละนะเห็นภาพง่ายกว่า คอนเซปต์ง่ายกว่า โอเค อันดับแรกเราโซบนัก วอล
You know who I am,
Your final image
don't you?
เราไม่ต้อง skill 2เพราะว่าเราจะต้องฆ่าลูเล่ก่อน
will stay with me here.
เพราะตอนนี้ตัวคอนในทีมสตูตายไปแล้ว 2 ตัวก็คือแลนดี้ตายแล้ว เพราะแลนดี้เคาน์เตอร์ไม่ได้
What a hassle this is.
แลนดี้เคาน์เตอร์ไม่ได้แล้วหนึ่งแล้วต่อมาก็คือมีเป็นไอเนี่ย skill 3 stun ไม่ได้ ได้แค่ skill 1แล้วก็ตอนนี้ปัญหาที่ใหญ่สุดคือลูเล่เพราะลูเล่มีชุบมี buff ที่โคตรน่ารำคาญดังนั้นตอนต้องรีบสอยลูเล่ก่อนที่ลูเล่จะสอยเราในขณะที่อาโรเวลยังไม่มี buff ไอโล่หนาเท่าบ้าน นะแล้วก็สกิดเบาๆป้าบโอ้โหโคตร
Over here.
นิ่ม
Did you come to see me?
อ่ะ รอบ
Come closer.
Come closer ป้างตาย โอเคลูเล่มาแล้ว แต่ว่าลูเล่
Are you interested?
ตายไปแล้ว
There's no use fighting it.
ตบเด็กแบบไม่มีอะไรจะพูดเลย นี่คือตบเด็กของแท้ <laughs> มีของหรือเปล่ายังไม่รู้เลยรูเอลมันน่ะให้ยา แต่มันอยู่ในบ้านใหญ่เราก็ต้องทำอย่างเงี้ยแหละแล้วมันเป็นวันเดียวกับที่เป็นทำไกด์พอดี
It will end with the passing of a moment.
ช่างน่าสงสารแต่ ว่า
Won't you?
โบงไปอีกนัดโอเค ตอนนี้ฟานไฟโฟกัสหมดแล้ว เราไม่ต้อง
Show of a lifetime.
skill 1แล้ว เอา skill 3
That twilight glimmer. Is that the color of your passing?
มันใส่ไอ้นั่นแต่เราเพิ่ม cooldown ได้เนี่ยนะเราไม่มีประสิทธิผลด้วยซ้ำอะ
Scoot out of here. Here
ไม่เป็นไรนะบ้านเด็กตบเด็กก็เป็นอย่างนี้แหละ ฟานไฟนี่คือตบแลนดี้ยับเลยเพราะแลนดี้มันเก่งที่เรื่องของการ critical แต่ไอเนี่ยทีมนี้ไม่มีใครสนเรื่อง critical สักคนเลย แต่ที่จริงก็คือตบเด็กแหละเพราะ meta สมัยนี้มัน ถ้าใครกลับมาเล่นนะ บอกเลยว่าสู้ยากมาก โอเค แล้วก็ skill 3 เราทำไงก่อนดี
The power of the chosen.
เราคิดว่าเราต้องฆ่าตัวนี้ก่อนเพราะตัวนี้มันน่ารำคาญน่ารำคาญนะ แล้วก็ตีตัวนี้ก่อน
Those who deny their fate
ที่จริงต้องตี DNA ก่อนปะเราว่าเราต้องสอย DNA ก่อนอาจจะไม่เป็นไรถ้าผลักได้เราก็ skill 3 soul burn อันนี้โชคดีผลักได้ แล้วก็ soul burn ของแทยูได้ แต่ถ้าสมมติผลักไม่ไปเราก็สามารถ soul burn ที่เป็นซิลได้ แต่ถ้าจริงๆเราจะไม่ soul burn ซิลก็ได้เพราะเราคิดว่าซีโอมัน15%ไปแล้วถ้าสมมติมันผลักไม่ไปนะ เราก็ยังมีซิลที่แบบว่าจะ 15%อีกรอบเหรอ จะมีใครสักคนบนโลกที่ 15% 2 รอบไม่มีหรอก เราก็อาจจะแบบเล่นแบบไม่มั่นใจแล้วก็ก
I never thought I'd
ดนะไปได้เลย เออ ก็กดซิลแบบกดไปกดมือไปได้เลย เพราะมันก็มีประสิทธิผลที่น้อยกว่า ผมไม่ใช่เรื่อง resist หรอก โอเค นี่คือปัญหาของแทยูอีกหนึ่งอย่างก็คือเราก่อแตกได้ก็จริงแต่เราก่อแตกไม่ครบโซเบิร์นไม่สน resist ก็จริงแต่ว่าก่อแตกแบบ 15% แต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่าทีมนี้ไม่มีใครรัง debuff ได้ยกเว้นอบิเกลเราสอยนี่ก่อน
Not even worth unleashing
bye bye ไม่มีทางรอด 58,000 เองรอดก็รอดไปแต่บอกเลยว่าเองไม่รอดแน่นะอ่ะ
The wind will be on my side.
เราตี นี่ก่อนพักไปก่อน ที่จริงเราคิดว่าเรามีปัญหา นิดหน่อยโอ้เราใช้ซิลผักมันก็คือไดเทิร์นได้อีกหนึ่งรอบ
I know no mercy.
โคตรเจ๋ง
Do you get it? We are not the same.
ว้าวเราชอบคำ นี้จัง <laughs> คำนี้มันดีตรงที่ซิลมันคือแผน speed
Show you
มันทำให้คนในตี้เร็วมากซีโอนี่คือแบบถ้าเกิดมีซิลนะแทบจะไม่มีศัตรูคนไหนแซงได้ยกเว้นแต่ว่ามันจะมีเป็นเรื่องของไอ ใช้คำว่าอะไรไอแผน speed เหมือนกันอะถ้ามันมีแผน speed เหมือนกันอาจจะต้องรอลุ้นหน่อยแต่เราคิดว่าซีโอนี่ก็ปกติก็แซงยากอยู่แล้วแต่ตอนนี้มีปัญหานิดหน่อย คือเราเปลี่ยน build เป็น build ประสิทธิผลแล้วอะเราไม่มี damage เราไม่คิดว่าเราจะฆ่าเซอร์เมียได้ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้โหตาย ไอ้นี่มีของไหมเนี่ย นิ่มมาก <laughs> ถ้าเป็นแบบเซอร์เมีย rank สูงเนี่ยเราว่าเราตาย
Thanks to me, right?
แต่อาจจะไม่ตาย ก็ได้ไม่รู้เ
Praise me, praise me.
รื่องของอนาคตแต่ว่าทีมนี้ดูดีอยู่แฮะโอเคเราชอบทีมนี้อาจจะแบบว่า safe กว่านี้หน่อยถ้าเกิดว่าแบบแทยูกอแตกได้ทุกคนอะไรเงี้ย หรือถ้าแบบถ้ากอแตกไม่ได้เลยอาจจะแบบตีเบิ่มเลยก็ได้อะไรแบบนี้โอเคเดี๋ยวเราไปบ้านหลังต่อไปดีกว่าโอเคบ้านหลังที่2ของเราก็คือจะมีเป็นโอ้โหตบเด็กอีกแล้วไม่ได้ showcase อะไรมากตบเด็ก <laughs> พูดไวๆไปเลยกันว่าเราจะตบเด็ก <laughs> ไม่มีอะไรชัดเจนกว่าคำว่าตบเด็กอีกแล้วนะก็ทำยังไงได้วันนี้มันอัพวันที่เราต้องทำคอนเทนต์แนะนำกิลแล้วก็มาอยู่ในช่วงที่กิลเจอกิลเราพอดีก็บอกได้คำเดียวว่าตบเด็กแต่ให้ไว้ที่ใบเหตุผลก็ได้บ้านบนก็คือมีสเตทถ่าตัวเลือดเยอะส่วนบ้านล่างก็มีที่มอดกันชูเคาน์เตอร์ถ้าชูเคาน์เตอร์เดี๋ยวเราตายอะไรอย่างนี้นะ แต่เอาง่ายๆก็ตบเด็กกันแหละไม่ต้องคิดอะไรมากนะไม่รู้วันนี้จะมีบ้านโหดไหมแต่คิดว่าไม่มีหรอกเพราะว่ากิลมันไม่มีใครตีกิลวอลเลยทีมศัตรูแปลว่าน่าจะเป็นกิลใหม่ผู้เล่นใหม่นะเพราะมันเพิ่ง re-season ไปมันก็เลยแบบว่ายังไม่เจอกิลแข็งมาก
Watch me now, darling. Are you listening?
เก่งมากแทยูแสงทุกคนควรสุ่มแทยูแสงเพราะว่า
It's a requiem
มันเก่งมากๆวันนี้คงไม่ได้ว่า showcase แทยูเพราะว่ามันง่ายเกินไป
in your mind.
เก่งมากแทยูเข้าทรงขึ้นมาเก่งมากๆอ๋อก็คือมัน skill ถ้าเกิดว่าผักหมูก็ได้นะผีทะเลโรหน้ามือเนี่ยได้หมดแต่ระวังผีทะเลสตูซะให้ดีถ้าสู้มีผีทะเลสตูหารครึ่งหนึ่งนะโอเค นะ
Above all,
ตบเด็ก
sharpened spear
เป็น passion ของเรา
is a
จำเป็นต้อง skill Soul Burn ไหม
Now that you've met me,
กดนิดนึงก็ได้
do you feel starstruck?
โอ้โหไม่มีของ
Who's up for use worthless things?
กังวลโดยใช่ เหตุ
Shouldn't you return to Nothingness.
โอเคเรียบร้อยตบเด็กสัตว์สิ้นมาเดี๋ยวเราไปหาบ้านฝั่งสุดท้ายกันแต่เนื่องจากว่าเนี่ยเดี๋ยวเราคิดว่าเนี่ยการตี
It's over. Already.
บ้านนี้เสร็จอะก็คือ
Looks like the rest of my day is free.
โอ้ได้120ได้30อันนี้ เขาไม่น่าจะเหมือนเดิมนะรางวัล ก็คือปกติเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเรามาตีก็คือเราตีบ้านใหญ่ใช่ป่ะเราตีไปจะเป็นตี3หลังใช่ไหมแต่ตอนนี้เรามีเป็นแบบว่า เราตีไป2หลังแล้วอะแต่ว่าอ๋อเรายังมีหอคอยนี้อยู่โอเคเราตีหอคอยนี้ได้ก็แปลว่าหอคอยเนี้ยเราตีแค่หลังเดียวแล้วก็ตีบ้านใหญ่ได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องไปบีบงานแล้วแบบว่าถ้าเกิดจะเล่นจริงๆอะคงต้องตีเป็น3 2หลังมั้งก็คงต้องตีแบบเป็น เลือกสักหลังก่อนปะเราคิดว่าต้องตีเป็นแบบว่าเอาสักหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าหลังนึงมันพังแล้วอะเราค่อยไปตีบ้านใหญ่เน้นบ้านใหญ่ก่อนแล้วก็เอาแค่หอคอยเดียวแล้วก็ตีบ้านใหญ่แล้วถ้าเกิดใครว่างก็ ตีมันก็ตีแค่6รอบอยู่แล้วอะมันตีแค่4รอบอยู่แล้วอะแล้วก็ตีสัก3หลังอะแล้วก็ตีเป็นบ้านนี้เป็นบ้านขวาแล้วก็ตีหอคอยสักหลังก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ถือว่าใช้ได้โอเคแล้วก็ตีบ้านนี้โอ้บ้านนี้โหดบ้านนี้โหดโอเคบ้านนี้ถือว่าใช้ได้บ้านนี้เล่นเป็นเพราะว่านี่คือบ้านเบต้าตอนนี้ส่วนบ้านล่างก็เป็นบ้านที่มีเอวิล่าเขารู้ว่าจะโดนไอเตี้ยบุกฉลาดมาดูกันว่าจะตีลื่นหรือไม่โอเคนี่ก็คือเป็นบ้านหลังสุดท้ายของเราก็คือจะมีเป็นทีมบนไทยอยู่เหมือนเดิมที่จริงเราไม่รู้ว่าทีมเนี้ยนี่คือทีมไม่ safe นะแต่เราอยากลองเล่นดูว่ามันจะพอสู้ไหวไหมเพราะเราคิดว่าถ้าเรากอดแตกไทยูน่าจะฆ่าได้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปลองดูว่ายังไงแล้วก็มีเป็นโรน่าช่วยผลักเหมือนเดิมแหละมันก็เราก็เล่นอยู่ทีมเดิมบ้านบนอาจจะแพ้ได้แต่เราคิดว่าแพ้ไปก็ไม่เป็นไรเพราะวันนี้กิวอลมันคือทางเดินแคทวอล์กเลยก็ชิวๆก็ไม่น่าเป็นไรมั้งส่วนบ้านล่างเราก็คือมีลาวิไฟไว้แทงเอวิล่าเพราะเอวิล่าจะตีลาวิไฟแน่นอนก็เอาลาวิไฟมาให้อุ่นใจแล้วก็จะมีเป็นคาวาลิกคอยมาล้าง debuff ให้คนในตีแล้วก็แปะ immune อันนี้คือใส่ไว้เพราะว่าเจอพี่มอนนะแต่เราขี้เกียจเปลี่ยนของเราก็ใส่ไว้ก่อนนะแล้วก็จะมีเป็นบ้านล่างก็จะมีตัว damage เราใช้เบลมืดเอาจริงตรงเนี้ยเราคิดว่าใครก็ได้ที่สามารถฆ่าพวกนี้ได้ที่เป็น bruiser ได้หมดเลยเราคิดว่าไม่เป็นปัญหาเราก็เลยเอาเบลมืดไปแล้วกันก็ใช้ฮาวยองมืดก็ได้ใช้อะไรก็ได้ไม่บังคับแต่ก็ตามนี้ก็ไม่เป็นปัญหาหรอกบ้านล่างมันไม่มีอะไรตึงอยู่ละ บ้านล่างจะตึงก็ต่อเมื่อเอวิล่าใส่เทียนแล้วมีแบบอมตะ24ชั่วโมงซึ่งมันแก้ไปแล้ว มันเป็น bug สมัยก่อน
Are you going to provide some entertainment?
สมัยนี้ไม่มีละก็ไม่เป็นไรนะโอเคเดี๋ยวเราตีชูเพราะว่าชูเป็นตัวคนเดียวที่ตีโดน ตอนเริ่มเนี่ยยังไม่มีหลบ20นะต้องให้เพล่าเข้า turn ก่อนถึงจะมีหลบ20ดังนั้นเราตีโดนแน่นอนแต่ปัญหาคือชูมี immune
Be afraid, sinner.
เราจะซวยแค่ไหนมาดูกัน
Fear my judgment.
โอเคเราผลักได้ เข้าส่งมาเราโซเบิร์นตีปุ๊บ
And learn to protect those I hold dear.
เดี๋ยวเราคิดว่าถ้าเกิดเราก่อแตกใครเราสอยตัว หลบก่อนเลยเพราะเราคิดว่าเราจะสอยคนที่แบบว่าหลบแล้วก่อแตกได้แบบสมมติเนี่ยเพล่าก่อแตกเราสอยเพล่าเลย
Shall walk path of carnage. That desperate to believe? Is that
ตีไม่โดนก็จริงแต่เราก็เจ็บ
all you've got?
17,000
I'll prove my love to you.
17,000ตีไม่ โดนนะ 17,000แปลว่าฟานไฟตายแล้ว
An instant of pain
ถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าฟานไฟไม่รอดละ
can become everlasting pain.
แต่เราต้องได้ turn ก่อนฟานไฟเราไม่รู้ว่า speed 130เราจะแซงศัตรูได้ดีแค่ไหน
Here. Here!
อ้อย
You don't realize?
ช็อตตบแม่ เตะ
I've got you in the palm of my
ดูไม่ดี เลย เราไม่อยากใช้คำนี้นะแต่ว่า
Time to pay up for taking me lightly.
Do you get it?
นี่แทยู
We are not.
นี่แทยูโอ้โห30,000เน้นๆมันไม่ก่อแตกแล้วอะเราจะตีมันตายปะ
I told you, this is mine.
ขอถามคนที่มีความรู้เรื่องการเล่น Guild Wars
I know.
เราสามารถฆ่าฟันไฟที่ไม่มีเกราะแตกได้ไหม เรารู้สึกว่าไม่ได้ แต่คนเราต้องลองทำอะไรสักอย่างก่อนจะได้รู้ว่ามันได้หรือไม่ได้นะ ตีไป
Not even worth
จ้อ
unleashing.
ถ้ามันไม่ดูดเลือดก็น่าจะไหว โอ้ 6,700 โอเคเราคิดว่าเราน่าจะฆ่าได้ถ้าเกิดว่ามันไม่ฆ่าเราซะก่อนซึ่งตอนนี้มันไม่เคาน์เตอร์เพราะว่ามัน
Enough already.
I told you,
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอดเราฆ่าได้เราตีอยู่ที่6โอ้ เราตีอยู่ที่ 6,700 มันมี buff ดาบเลยตีไม่แรงเพราะว่าถ้าเกิดมันดูโอมันจะมี buff ดาบแต่ตอนนี้ไม่มีมันตายหมดละแล้วก็ฆ่ามันได้ ป้อ 3,000ทำไมมันเบากว่าเดิมอ่ะอ๋อไอ้ buff นั้นหมด buff อันนั้นบนบวก attack ด้วยไอ้ buff เข้าส่งนะโอเคบ้านล่างมีอะไรนะ มีเป็นอ๋อเบลมืดลาวีโอเค skin ใหม่ลาวีสวยมากทุกคนอย่าลืมไปซื้อนะราคา 1,800 เพชรแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากซื้อหรือว่ามีตัว skin เยอะก็รอมันออกตู้แล้วค่อยซื้อทีหลังได้นะไม่ว่ากัน เพราะลาวีทุกวันนี้เอาจริงๆเราคิดว่ามันเล่นยากแล้วอ่ะมันเล่นค่อนข้างยากสำหรับเราอ่ะเราเลยไม่ค่อยได้ใช้ละทุกวันนี้ก็ลาวีค่อนข้างแบบซึมซึมเซอร์เซอร์หน้าซื่อๆใสๆเพราะว่ารู้สึกมันอ้อยมันเคาน์เตอร์
It's a good look on
นี่เราเบลมืดมาทำไมในเมื่อมันแบบว่ามันมีเอวิล่าเราเพิ่งนึกอะไรได้ <laughs> เราเอาเบลมืดไปสู้กับเอวิล่าเราเพิ่งนึกอะไรออกในวันที่สายไปแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกเพราะเราคิดว่าบ้านอย่างนี้มันก็หยอดใหญ่อยู่ดี
The beating of your heart
อะ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเท่าไหร่
is a disturbance.
เพราะเดี๋ยวเบลเรื่องก็ตายแล้ว เราคงไม่ตายก่อนหรอก โอ้โหมันแรง จังเว้ย
Is that all you had to show me? Utter disgrace!
แค่เรารอดชีวิตก่อนที่มันจะฆ่าเราได้แล้วก็ถือว่าปลอดภัยละ
You belong in the dirt.
แล้วก็ตีแล้วดูดเลือดได้เลือดคืน แล้วเราก็เอาบาเรียมาไม่ให้มันจีเราตายเพราะตอนนี้ลาวิเราจะตายโหงแล้ว แล้วลาวิก็เคาน์เตอร์ดูดเลือดเคาน์เตอร์ดูดเลือดเคาน์เตอร์ 30% นะไม่ใช่100แต่ใครงงว่าเรารู้ได้ว่ามันจะเคาน์เตอร์เพราะเราประสบการณ์การเล่นเกมนี้เยอะ แล้วเราก็ตีไปนี่ก่อนเพราะเอเวล่าปล่อยได้เลยเอเวล่าเป็นตัวละครที่ทำอะไรมากไม่ได้อยู่แล้วถ้าทีมเรามี immune เนี่ยก็คือแทบจะไม่ทำอะไรมันทำอะไรไม่ได้เลย ก็ปล่อยให้มันโดนเล่นไปแต่เราต้องรีบฆ่ามันก่อนที่มันจะ กด skill 3อีกรอบนะมันจะมีเวลาให้ฆ่าอยู่ประมาณ1
Surprised much?
turn แค่ turn เดียวเท่านั้นหลังจากที่มันเหลือ1 turn แล้วเนี่ยเอเวล่าควรจะเลื่อนหมดหลอดได้
My tea is getting cold.
แล้วนะโอเคเราก็รอ cooking นะรอเอเวล่ามันเข้า turn แล้วแบบว่าหายไปไวๆ นะ
Shall I let you drink endlessly?
ปกติไอเอเวล่าเราไม่ใส่ defect แบบนี้นะเอเวล่าเราคิดว่าเราใส่ defect ที่มันเพิ่มความสามารถจะดีกว่าเพราะว่า เราว่า resist มันไม่ต้องมีเยอะหรอกส่วนใหญ่มันไม่ค่อยโดนลบ buff อยู่แล้วถ้าไปเล่นจริงๆอ่ะ แต่เขาก็น่าจะเป็นเผื่อแผนของเขาแหละ
So you want to die?
นี่คือหมดละ buff หมดละเราก็สามารถสอยได้ละ บ้านนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากบ้านนี้คือมันมองแค่แบบว่า
The audacity of you scoundrel.
มองทางเดียวมองว่ามันแก้เซน่าเด็กได้แต่เขาไม่มองว่ามันจะแก้อย่างอื่นไม่ค่อยได้เพราะว่า มันไม่จำเป็นต้องใช้เซน่าเด็กอย่างเดียว ถ้าเกิดแบบว่าใครที่เคยชินแบบเจอฮาร์ตี้เอาเซน่าเด็กไป24ชั่วโมงอะไออย่างนั้นอะแพ้แน่นอนเพราะมันสู้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมีทีมแก้ทางเยอะถ้าเกิดว่ามันเอาแบบเอเวล่ามาแค่ผีทะเลมาเราก็มันยังแบบพอสู้ง่ายเลย แบบไอ้ที่เป็นฮาร์ตี้ผีทะเลฮาวายองเงี้ยเราว่าไม่ค่อยมีปัญหาเลย เอาตัวท่าแสงไปตายฟรีหนึ่งตัวก็ค่อนข้างพอรอดละโอเค เดี๋ยวจะไปไม่มีรีวิวตัวละครป่ะวันนี้เรามา showcase ระบบ Guild War ก็ให้ดูแล้วอ่ะ Guild War ให้ดูเหมือนเดิมเอาจริงถ้าเกิดว่าใครเป็นแบบคนที่พูดได้สมัยก่อนอ่ะสิ่งที่ต้องรู้มีแค่อย่างเดียวแหละก็คือ 2 อย่าง อย่างแรกคือให้ตีบ้านที่เป็นบ้านใหญ่ๆบ้านใหญ่แบบนี้คือบ้านใหญ่บ้านใหญ่คอยแบบนี้นะแล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือเวลา Guild War reset เป็น 10โมงเช้ากับ 10โมง แล้วนะก็คือ 10โมงเช้าแล้วไม่ใช่แบบตีหนึ่งแล้วไม่ใช่แบบ5โมงเย็นแล้วตอนนี้เวลา Guild War ก็จะเป็น standard 10โมงเช้าดังนั้นทุกคนที่แบบว่ามีสะดวกเวลาที่เป็นช่วงตีหนึ่งถึงตีห้าอะไรพวกนั้นอ่ะพวก Guild War สายดึกอ่ะก็ดีมากได้พักผ่อนแล้วก็เป็น Guild War ตอนเช้าแทนก็เป็นเรื่องที่เจ๋งดีนะก็เอาไปว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราไปละ บ๊ายบาย